ที่เจียชอบอยู่ตรงเนี้ย ทั้งทะเล ทั้งภูเขา แล้วก็คุณด้วย
และแหละ
ไม่จ๋า
รักคำนี้ไม่เคยพูดออกจากปากฉันถ้าใจมันรักก็ไม่ต้องพูดดีกว่ามั้งทุกครั้งฉันไม่ได้สนใจอะไรที่เธอแม่งพร่ำบอกจะอยู่ก็อยู่ได้แต่ถ้าจะไปฉันก็ไม่ห้ามหรอก
แล้วคุณอยากไปไหนครับมาร์คเลยครับแต่ครั้งนี้เราอาจจะเสี่ยงตายนิดนึงนะครับอาจจะมีผิดมีพลาดกันบ้างครับ ลัดเขาไปแม่งเลยอุ้ยแต่มันตีแบบดีว่ะดีเอ้ยถือว่ามันแจ๋วคาถามันดีเป็นแรงจูงใจที่ดีครับน้อยอังก็ตีติดกูตีแตกกับอีนั่นตีแตกไม่เป็นไรมึงดูรถมันไต่ดิอะเนี่ยเนินชันๆอย่างเงี้ยเนี่ยมึงไต่ขึ้นอะมึงคิดดูเอาดิไอ้เชี่ยไต่เขาไต่ตึกอะไม่อย่างก๊อตดีขับแลมโบเยอะไม่คว่ำด้วยถ้าล้มก็ตายอะ เสาไฟเสาไฟ โทษทีครับ น่าจะคิดอะไรไปหน่อยครับก่อกูไปหมดเลยอยู่ไม่ละไอ้เชี่ยเอ้ยสงสัยรถแรงไป
วันหลังฝากพกยาโดปหน่อยนะคะ
ผมขึ้นรถไม่ได้ครับ อ้าว
อ้าว
กุญแจกดขึ้นนะครับ เนี่ยปะ ขึ้นมาขึ้นมา มันต้องไปแบบเป๊ะๆอย่างเงี้ยนะครับ ต้องลงแบบนิ่มๆไว้เหี้ยก็มึงดูทางที่เขาจะให้กูไปดิโคตรไกลอ่ะลัดป่าไปดีสุดแล้วทำไมมันไกลจังเลยครับ
มันเป็นสถานที่สำคัญของเจียเองค่ะ เจียไม่เคยบอกใคร
สำคัญแบบไหนครับ
เวลาเจียไม่สบายใจเจียชอบไปตรงนั้นเนี่ย
ไปกับผู้ชายหรือเปล่าไปกับเจ้าชายอะไรอย่างงี้หรือเปล่าครับ
ปกติเวลาเจียไปไหนเจียไปคนเดียวค่ะไม่มีใครไปด้วย
และเจ้าชายอะครับ
ไม่มีค่ะ มีอัศวินคนเดียว
ตอนจบอัศวินมันก็ต้องยืนมองเจ้าหญิงไปกับเจ้าชายแล้วครับ
ตอนจบเรื่องของเรา มันไม่เหมือนในต้นฉบับที่คุณเคยอ่านมาหรอก
ผู้กำกับมันกำกับมาแล้วเดี๋ยวครับประเด็นนะ
ผู้กำกับชื่ออะไรคะ
เจมส์คาเมรอนนะครับก็อัศวินเขาชอบพูดอะหมอว่ากูบอกว่าเอ้ยแรงว่ะหมอแล้วมันแรงขึ้นว่ะหมอแล้วแรงว่ะต้องเปิดเพลงมันฟ้อหล่อเฟี้ยวมาเนี่ยอย่างเอาไอ้เชี่ยเฮ้ยถ้ารถแต่งอย่างนี้ขับในชีวิตจริงนี่ขับมันอยู่เนี่ยหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวเนี่ยวนนั่นแหละครับก็อัศวินน่ะอัศวินมันก็เป็นอย่างนี้แหละน้อง ผมติดดาววันนี้เป็นวันเกิดแต่แม่งไม่มีความสุขเลยก็ไอ้ซากิมันไม่เอาอะไรสักอย่างไงก็อยู่กับบอลได้ถ้าอยู่กับบอลบอลก็นั่นแหละมีความสุขให้ได้หลายอย่างหลายแบบหลายแนวด้วย ตรงไหนครับด้านล่างเหรอครับ
ข้างบนเนี่ยแหละค่ะ
สะพานเนี่ยเหรอครับ
ข้างหน้าค่ะไปข้างหน้า เนี่ยค่ะจอดจอด เจียลงไม่ได้อ่ะ
ผมก็ลงไม่ได้เหมือนกันครับ ขอโทษทีครับผมล็อกรถ
อ่ะ
เออ ชิวเว้ยชิวมาที่มันได้อะไรล่ะครับคุณเจีย คุณอยากโดดลงไปหรือเปล่าครับ คุณเจียได้ยินผมหรือเปล่า
ได้ยินค่ะ ตรงนี้เป็นที่ที่เจียชอบมาเวลาที่เจียไม่สบายใจอ่ะ คุณดูดิ ข้างหลังเจียเป็นทะเล
ขึ้นไปยังไงอะครับ
ส่วนข้างหน้าเป็นภูเขา มันมีทุกอย่างที่เจียชอบอยู่ตรงเนี้ย ทั้งทะเล ทั้งภูเขา แล้วก็คุณด้วย
และแหละ
แม่จ๋า
รักคำนี้ไม่เคยพูดออกจากปากฉันถ้าใจมันรักก็ไม่ต้องพูดดีกว่ามั้งทุกครั้งฉันไม่ได้สนใจอะไรที่เธอแม่งพร่ำบอกจะอยู่ก็อยู่ได้แต่ฉันจะไปฉันก็ไม่ห้ามหรอกอย่าทำให้มันยากดิหรือไม่เป็นอย่างที่คาดล่ะเข้ามาเพราะชอบฉันเองทำไมไม่ดูตรงนั้นบ้างล่ะทางฉันมันเป็นอย่างนี้และไม่คิดจะเปลี่ยนทางเพื่อนเธอคงเกลียดฉันมากและอยากให้เธอต้องเกลียด
เดี๋ยวกูลงไปเอาศพก่อนเนี่ยคือเขาแล่นแหลกเกินอ่ะเอ้าไอ้เชี่ยไม่เป็นน้ำด้วยโอ้ไม่ใช่ เดี๋ยวไปเอาก่อนตัวมาอัศวินแผงฤทธิ์ อ้าวผมมาแล้วครับอุ้ยน่าจะพัดตกนะครับเนี่ยโอ้โหผมไปส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวน่าจะจำอะไรไม่ได้แหละดูจากอาการคุณน่าจะจำอะไรไม่ค่อยได้ครับส่งโรงพยาบาลดีกว่าเนาะแหมบอกแล้วจะยืนสูงเป็นยังไงแล้ว พาแค่นั้นแหละพาเข้าเมืองออกมาทำไมตั้งไก่บ้าเปล่า เออ น้ำมันก็ไม่ค่อยจะมีด้วยปะ และแหละนะคุณมีทุกอย่างมีทุกอย่างที่เจียชอบทะเลภูเขาแล้วก็คุณและแหล่เกินมันชอบผู้หญิงและแหล่เนี่ยไปกูเอาทนไม่ไหวจริงๆกูเลิกแบบตอนแรกกูเป็นสุภาพบุรุษอะกูฟังคำเนี่ยแล้วตากูแดงเลยร่างเก่ากูตื่นเลยเนี่ยซอยแบ๊กตื่นเลยเผลอพาตกเขาไปอะโทษที
มีคนแซวมันเกินนะนั่น
น่าคิดอะไรเพิ่มไปหน่อยผมเมื่อกี้น่าขอโทษทีครับผมน่าจะคิดอะไรเพิ่มไปหน่อยครับกูน่าจำอะไรไม่ได้หรอกคงไม่เป็นไรหรอกนะครับเดี๋ยวผมพาไปส่งโรงพยาบาลครับได้เวลาเนียสาวแล้วมั้งเนี่ยงอมเลย ไม่เราไปเนียกันอะไรแบบอย่างอื่นดีกว่าเขาพากูออกมาทำไมเนี่ย น้ำมันรถก็ไม่ค่อยมีรู้ไหมว่าน้ำมันมันแพงเนี่ยกว่ากูจะกลับถึงเมืองทีนี้ หวังว่ากูคงไม่ตายกับเขาเนี่ย อุ้ย ฮ่าบุญมีแต่กำบังแม่งเอ้ยเวรกรรมแม่งตามสนองกูไอ้เหี้ยกูโดนกรรมส่งคอไอ้สัตว์เอ้ยกูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเขาสาบแช่งกูปะเนี่ยโอ้โหจบเลยกูฮะ สุดท้ายก็ตายด้วยกันก็ลืมทั้งคู่แล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวรอหมอรออะไรมารับเลยแค่นั้นแหละรอเลยสุดท้ายไอ้เจ็บ กูจะเป็นเหมือนเพลงโอเวอร์ไปเนี่ย14 นาทีสุดท้ายเนี่ยอาวุธหายเนี่ยขอคนละหนึ่งหัวใจนะครับขอหัวใจคนละหนึ่งหัวใจนะครับกดหัวใจคนหนึ่งหัวใจแล้วกดแชร์3แชร์ด้วยนะผมนะตายเลยลืมคู่เลยงานนี้ไอ้เหี้ยเรียกหมอเรียกตำรวจเรียกทุกสื่อเขาอยู่ไหนแล้ววะเขาอยู่ไหนวะเนี่ยศพเขาอยู่ไหนอะไปไหนอะอยู่นู่นอยู่นู่นนอนอยู่นู่นนอนอยู่นู่น กรรมตามสนองไอ้เหี้ย ขอคนละหนึ่งหัวใจหนะครับสุดยอดจริงๆว่ะมาฟักเกอร์ไอ้เหี้ยหมอจะมาปะเนี่ยมึงก็พูดแรงไปแรงตรงไหนผมแค่บอกว่าแล้วแหละเหรอวะไม่หรอกมั้งไม่ไกลไม่ไกลเนี่ยมันก็อยู่ใกล้ๆตัวเมืองแถวค่ายทหารเลยน้องไม่ไกลหรอกเดี๋ยวหมอเหมออะไรก็น่าจะมา น้องๆมึงก็อย่าพูดเป็นลางสิครับมึงจะพูดเป็นลางทำไมเนี่ย ไปพูดเป็นลางทำไมเดี๋ยวหมอก็มากินอาหารกินขนมรอ เลิกกันไปแล้วอ๋อใช่เหรอเลิกกันเพราะอะไรอ่ะเลิกกันเพราะอะไรอ่ะเลิกกันเพราะอะไรครับ ร้อย ถือว่าเป็นเวลาพักกินข้าวเสือกมาตายบนเขาไอ้เหี้ยกดยังกดแล้วกดแล้วกดแล้วผมกดแล้วเม้นนะครับผู้สนับสนุนนะครับเพราะคนดูเม้นแบบเสียดสีเจียกูไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับเจีย ขนาดไม่มีดราม่าอะไรเนี่ยแค่ผมพาเจียมาขับรถตกเขาคนดูยังมีประเด็นกับเจียแบบจะหาช่องเจียจะอะไรแบบสายฟ้าโดนด่าแรงสายฟ้าด่าเจียแรงคนนี้กูพูดว่านั่นแหละคนดูบอกความรู้สึกนะเว้ยความรู้สึกนะ กูเลื่อนหาเม้นต์มันนี่ใครวะมีแต่ปัญหานับไม่ถ้วนเดี๋ยวกูปล่อยผีมาปล่อยเม้นต์เฉพาะผู้ติดตามทีนี้มาพวกมึงสามารถเม้นต์กันได้ละเสียงหวอมาละ มีแต่ปัญหาตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเลย
พี่บอลจำผมได้ไหม
กูชอบจริงๆ กูยอมใจคนดูจริงๆเลยนะเว้ยใครบอกกูจะเอ๋อเนี่ยไม่เอ๋อรอหมอมาชุบเนี่ยเดี๋ยวหมอก็มาชุบแล้วเอางี้ผมขอ ผมมีแบบสอบถามให้2แบบคือผมอะ stream เดี๋ยวผมขอถามก่อนเวลา stream ผมคือ2 ทุ่มถึงตี 3อาจจะยาวถึงเช้าแต่ว่าคือระหว่างแบบ stream อะผมอะรีบตื่นมาแต่งครับอีกินอีเนี่ยตื่นมาแบบกินอียังไม่ได้กินข้าวเลยอาบน้ำแล้วมา stream เลยอะผมจะได้ให้เลือกแบบ2แบบนึงอีกแบบนึงคือเรา stream แบบดีเลยไม่ต้องขัดตอนคนดูอะไม่ต้องกินข้าวแต่ผมจะ stream สมมติผมหิวตอนตี 2ผมลง stream แล้วไปกินแล้วค่อยมาเจอใหม่พรุ่งนี้หรือว่าจะให้กูแดกตอน stream และก็ stream ยาวกูขอถามมึงสิครับกูขอถามมึงคำนึงหน่อยว่ามึงจะให้กูแดกตอนที่ stream อยู่ตอนที่กูตายอยู่หรือว่างอยู่หรือจะให้กูลง stream แล้วค่อยมาไปกินลง stream ไปกินข้าวแล้วค่อยมาเปิดใหม่พรุ่งนี้เขาก็ทำแบบนี้กันทั้งนั้นแหละไอ้เหี้ยเนี่ยพิมพ์มาไม่ดูตัวเองนะกู stream ยาวเพราะกูรักคนดูมึงไม่รักกูมึงก็ออกไปไอ้เหี้ยดูหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยแดกก็ผิดกูจะแดกฉีแม่มึงด้วย ไอ้ซัดเนี่ย ไอ้เหี้ยแบนแม่งดิไปไหนละไอ้เหี้ยกูหงิดละเดี๋ยวมันเลื่อนละเดี๋ยวถ้ามาพิมพ์อีกเดี๋ยวกูแบนถาวรด้วยแดกอยู่นั่นแหละขอให้เอ๋อพ่อมึงอะไอ้เหี้ยเนี่ย กูก็ stream ของกูมาพิมพ์ว่าขอให้กูหมอมันอยู่ด้านบนมันไม่ลงมาเช็ควะมาละเนี่ยมันมาแล้วเนี่ยเฮ้ยมึงจะขึ้นไปทำไมเฮ้ยกูอยู่นี่เฮ้ยคือคนดูอ่ะมันเป็นอะไรไม่รู้มันชอบด่าผมอะผมก็ไม่รู้มันเป็นโรคอะไรนะ แทนที่จะดู stream แบบสนุกสนุกอ่ะมันยากแหละถามจริงว่ามันยากสำหรับคนดูขนาดนี้เลยเหรอทำไมชอบมาด่ามาอะไรแบบทำให้แบบสตรีมเมอร์เขาไม่โอเคอ่ะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวใครด่าผมจะเริ่มแบนแล้วเพราะบางทีผมก็ไม่โอเคเลยนะกับคำพูดของคุณเนี่ยผมแดกข้าวหยีบอกรีบกดเคสสิก็กูกดไปแล้วหมอมันก็กำลังมา
ไหวค่ะ รู้สึก
หมอเพิ่งส่งครับมีอีกคนนึง
ตรงไหนคะ
นี่ครับชุบก่อนเลยครับเขาจะเหรอนี่ครับตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ ชุบแล้วครับผมปิดไปแล้วไงเมื่อกี้มันเป็นแฟนตัวยงไอ้คนเมื่อกี้ที่มันพิมพ์อ่ะใครก็ไม่รู้ส่งโรงพยาบาลเลยครับแป๊บนึงครับคุณหมอ
ลองใหม่ไหม ได้ปะ
ได้
อ๋อเดี๋ยวคุณว้าไปมันก็เป็นเองครับเดี๋ยวคุณว้าไปมัน
ขอโทษ ขอโทษที่ช้านะคะขอโทษที่ช้านะ
ว้าไปเลยครับ
ไปโรงพยาบาลทะเลทรายนะคะ
ลงโรงพยาบาลใหญ่ครับโรงพยาบาลใหญ่
เออไม่ได้ครับ
ทำไมอะครับ
เออ
มันเป็นเคสนอกเมืองอ่ะ
แล้วมันมีหมอหรือเปล่าครับโรงพยาบาลทะเลทรายเอาไม่มีแล้วส่งผมไปทำไมอะครับแล้วผมจะกลับยังไงรถอะไรก็ไม่มี
ครับ มันมีรถมันมีกาลาดเดี๋ยวฟ้า
แต่รถผมมันอยู่เนี่ยมันมีที่เผาหรือเปล่า
พี่ เคสนอกเมืองส่งในเมืองได้ปะ
มีพาวมีพาว
กรณีพิเศษนะครับเชื่อผมมันจะลำบากประชาชนเอาครับ
ฮะฮัลโหลมีใครอยู่ปะเนี่ยฮัลโหล
ผมอยู่ครับเนี่ยครับ
เค เราต้องส่งทะเลทรายใช่ไหมอะ
ผมเคยเป็นผบกับผอหมอครับ
เออไม่ได้ครับเดี๋ยวฟ้าโดนพักงานอ่ะ
เออ ส่งผู้ชายคนนี้ไปเลยค่ะ
เอ้ยอีฟ้า ฮัลโหลครับสวัสดีครับเป็นไรครับเนี่ยฮัลโหลครับคุณเจียฮัลโหลได้ยินผมหรือเปล่า ฮัลโหลครับได้ยินผมหรือเปล่าครับปล่อยแม่งว่ะปล่อยซึมอ่ะกูปล่อยซึมด้วยหมอแม่ง กูต้องไปเบิกรถพากลับอีกเหนื่อยเลยครับเหนื่อยเลย เดี๋ยวเบิกรถพากลับเดี๋ยวเริ่มแบนอะไรพี่ต้องแบนเลยครับเขาทำกันทุกช่องห้ามฝัดห้ามด่าห้ามสั่งไม่เกี่ยวกับรักไม่เกี่ยวหรอกว่ารักคนดูถ้ารักจริงต้องให้คนที่เข้าใจพอไม่ต้องมานั่งดราม่าถูกต้องพูดดีพูดดีมาก พูดถูกใจมากกล้ามากเก่งมากขอบใจกล้ามากเก่งมากเลยน้องกล้ามากเก่งมากว่าไงครับ
ค่ะ คุณผู้ชายคะ
ว่าไงครับผม ว่าเขาไม่ได้ยินว่ะ กล้ามากเก่งมากขอบใจครับ หรอว่าไงกิเลส
ว่าไงว่าไงครับ
ว่าไงมึงทำเอ้ยโทษทีโทษทีโทรมารีบูทคอหรอครับได้ยินผมหรือเปล่าคุณเจีย
เออ อะไรนะคะ
ได้ยินผมหรือเปล่า
เออได้ยินค่ะ
ว่าไงครับ
คุณ
ครับผม
คุณคือใครอ่ะ
อ๋อ ผมแค่มาสค์ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาครับเดี๋ยวก็ผ่านทางไปแล้วครับ ผมเป็นมาสค์ไรเดอร์ครับดีเคทอะ แล้วคุณคือใครครับเนี่ย ฮัลโหลครับ
เออชื่อเจียค่ะ
อ๋อผมดีเคทนะครับก็แค่มาสค์ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาครับ
ทำไมคุณถึงอยู่ที่เขา
<laughs>
กับเจียด้วยอ่ะตอนที่เจียตื่นน่ะ
อ๋อก็ตามที่ผมบอกนะครับผมเป็นมาสค์ไรเดอร์ที่เดินผ่านทางมาครับ
ที่ผ่านทางมาเหรอคะ
ใช่ครับมาสค์ไรเดอร์ครับ
อ๋อ
แล้วนี่จะเข้าเมืองหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมไปส่งครับ แล้วคุณไปอยู่อะไรตรงนั้นนะครับผมเดินผ่านทางมาผมก็เห็นคนเห็นคุณเป็นศพเลยครับ
เออไม่ทราบเหมือนกันค่ะจำไม่ได้อ่ะ จำได้แค่แบบความทรงจำสุดท้ายก่อนที่โลกจะมืดเนี่ย เหมือนมีใครผลักอะค่ะแล้วก็ได้ยินคำว่า
อ๋อหน้าเป็นปีศาจหรือเปล่าครับ
แรดแหละอะค่ะ
โอ้โห นั่นแหละเลยนะครับแรงไปหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ แต่
อืม
เสียงเท่าที่เจนได้ยินน่ะเสียงมันคล้ายๆเสียงคุณเลยอะ
อ๋อคงไม่ใช่หรอกครับเพราะผมเป็นมาสค์ไรเดอร์ครับคงเราคงไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับใช่ผมแค่ผ่านมาเจอศพคุณแล้ว
อืม มาไดเดอร์เหรอคะ
ใช่ครับมาสค์ไรเดอร์บูอะครับ
อ๋อ
จะเข้าเมืองพร้อมผมหรือเปล่าครับไปแล้วเศร้าแหม
เรารู้จักกันเหรอคะ
อ๋อเปล่าครับผมแค่อาสาจะไปส่งอะครับเป็นมาสค์ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาครับ ไปหรือเปล่า
เออไปค่ะไป
ขอบคุณดาว10 ดวงนะครับผมครับถ้าไปก็ตามมาครับ มาสค์ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาอ้าวเขาลืมกูก็เป็นมาสค์ไรเดอร์ดิรอเฮียอะไรอ่ะขอไปยีบตามครับผม มาเลยครับ
เออคุณ
ไอ้ชอบเพื่อจะให้ตัวเธอที่ชอบสุดท้ายอายเจ็บก็เขาพูดแล้วแหละกูก็เลยถีบเขาลงเหวอะมันจะมาบีบแต่แล้วมาขับรถหาพ่อมันแต่ว่าไอ้ลูกกะหรี่ ไอ้เชี่ยอยู่ใกล้ปืนกูยิงกระบาลแม่งหรอกแต่พ่อมึงบีบแต่แล้วไม่จอดนะกูนึกว่าจะเป็นคนละเมืองดีเฮีย ว่ายครับแป๊บนึงครับ
คุณเรา เจ็บ ไปโรงพยาบาลหน่อยได้ไหม
แป๊บนึง ไปทำไมครับโรงพยาบาล
อืมปวดหัวค่ะน่าจะต้องไปพบแพทย์อะไม่รู้ว่า
อ๋อได้ครับรอแป๊บนึงครับ
หัวฟาดอะไรหรือเปล่าคะ
น่าจะกระแทกแบบพวกภูเขาอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวปวดหัวมากเลย
น่าต้องผ่าตัดครับไม่ผ่าตัดก็น่าจะเป็นพวกพิกลพิการครับอ่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
มาน้อง ไป
มาทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ย
ไปส่งพี่โรงพยาบาลในเมืองไป
แบกค่ะแบกแบกค่ะแบก แบกค่ะ ฮัลโหลแบกหน่อยค่ะ
มาไรเดอร์เขาก็ทำแบบนี้กันทั้งนั้นแหละครับ
ไปไหนนะครับเนี่ย
ในเมืองครับน้อง ก็มีแต่พวกอัศวินโง่ๆเท่านั้นแหละครับที่จะแบกเจ้าหญิงครับแต่ผมเป็นมาไรเดอร์ไง สภาพรถมึงไม่น่าถึงแล้วน้องเนาะเอาก็กูมีหลายร่างไงตอนนี้กูเป็นมาไรเดอร์ไงมากูจับจี้เลยเนี่ย กูเปลี่ยนมาเป็นมาไรเดอร์ละ โทษทีอินไปหน่อย ไม่ได้เป็นไรก็หัวกูกระแทกพื้นกูก็เลยลืมไงกูจำได้ว่ากูเป็นมาไรเดอร์ดีเคทไงมาไรเดอร์บูอ่ะตื่นขึ้นมาผมก็จำได้ว่าผมเป็นมาไรเดอร์บูอ่ะยังไม่แชร์กดแชร์3แชร์หน่อยครับแชร์3แชร์รับแฟนตัวยงหน่อย <laughs>